ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพบพอผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าว และหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือนะครับกระท่อหญ้านะครับ เป็นหญ้าแพ่งโกล่านะครับ อายุ เอ่อ เกินเดือนครึ่งนะครับ นะครับ เดือนกว่าๆนะครับ ก็เอาไว้ให้เพื่อนเก๋ๆนะครับสำหรับ ท่อนพันธุ์นะครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้จะชัดเจนนะครับ นี่ครับ เป็นแปลง เอ่อ เป็นต้นพันธุ์นะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ ท่านเฮาจะเอาปลูกเขาต้องเอาไว้เพิ่นแก่ๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับ โปรตีนประมาณ สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหญ้าที่โปรตีนหลายสุดนะครับแล้วก็ เอ่อ เหมาะกับพื้นที่ นะครับ ที่บ่ค่อยมีน้ำขังและก็น้ำผ่าน นะครับ เป็นเดินเป็น เอ่อ ทางน้ำผ่านนะครับ แปลงนาก็เหมาะสมคักครับกับไร่นี้นะครับ ที่ไถไว้คาดไว้นะครับ เพราะว่า ตอนไถไว้นี่ก็น้ำเต็มนะครับ นี่ขนาดว่าพายุมานะครับ เต็มตึงนะครับ อันนี้ตื่นเช้ามาเบิดแล้วครับ นี่ครับ ที่มาของคำว่านาดินทรายนะครับ อันนี้เป็น นาอยู่ข้างคอกนะครับข้างเถียงนา นะครับ พื้นที่ประมาณไร่หนึ่ง นะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก นาข้าวนะครับ ปีกายพญเสียง อพอผมหว่านไว้นะครับ เบิดซื้อพันธุ์ข้าว กระสอบหนึ่งนะครับก็ขอสิบห้า นะครับ ได้สามกระสอบนะครับบ่ได้หัวค่าปุ๋ยนะครับ นี่ครับก็ ทำการนะครับ เปลี่ยนจากนา ข้าวเป็นนาหญ้านะครับ เป็นแปลงนาที่เพิ่ง สืบเข้าใหม่นะครับ อันนี้เป็นคอกหัว นะครับคอกหัวคอกที่หน้า นะครับ ข้างหน้าข้างล่างก็เป็นที่หน้าพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่ง ได้มานะครับ ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เลย ปีแล้วปีที่แล้วล่องปลูกข้าวแล้วนะครับ มันบ่เหมาะสม ก็เลย เอามา ปลูกหญ้านะครับ นี่แหละครับดินนะครับ เป็นหน้าดินทรายข้างหน้าก็คือแปลงหญ้าผมนะครับ นะครับ เป็นแปลงหญ้านะครับ นี่ครับ คำตอบนะครับ ว่า ดำอะไรนะครับนี่แหละครับ สำหรับวันนี้วันที่สามสิบสิงหานะครับ หลังจาก พายุผ่านไปนะครับ ขาดไปสองมือแล้วครับ ค่า ฝนตกอยู่นะครับ อ่าบ่มีเวลานะครับ นี่ครับ เป็น หญ้าแพ่งโกล่านะครับ ก็จะทำเป็นนาหญ้านะครับเพราะว่า ปีนี้ไป อขอคืนพื้นที่นะครับจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังคอกจะปลูก ปกติจะปลูกหญ้าหันไร่หนึ่งนะครับเอา ข้าวเจ้าหอมผกา ลำดวน กับหอมสยามนะครับมาปลูก ครับข้างคอกฟางพุ่นครับอันนี้ทางทิศเหนือนะครับทิศใต้ นะครับ ยืมนะครับพื้นที่ หน้าหญ้าไร่หนึ่งนะครับ ก็เลยต้องมาคืนเพิ่นนะครับ นะครับยืมแล้วต้องคืนนะครับ นี่แหละครับก็เอามาคืนเพิ่นนะครับ ไร่หนึ่งคือกันนะครับ สำหรับ แปลงนาหญ้าแพ่งโกล่านะครับ โอเคครับผม แก้ว